ตัดแว่นที่ ORRA ต่างจากที่อื่นยังไงหรอคะ เพราะดูจากข้างนอกกรอบก็คล้ายๆกันเลนส์ก็ใสเหมือนกัน
พอจะมีเวลาสักหนึ่งวันไหมครับ ผมเข้าใจครับ เพราะสิ่งที่ลูกค้าเห็นมีแค่กรอบกับเลนส์ แต่สิ่งที่ยังไม่เห็นคือกระบวนการที่เราทำให้แว่นนั้นพอดีกับตัวเขาจริง ๆ ทั้งสายตาและการใช้ชีวิต
กระบวนการที่ว่านั้นหมายถึงอะไรคะ
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ การวัดสายตาที่ ORRA เราไม่ได้ใช้แค่เครื่อง auto กดๆแล้วจบ แต่เรามีระบบ ORRA Signature Fit ที่วิเคราะห์พฤติกรรมการใช้สายตา ไลฟ์สไตล์และปัญหาที่คุณเผชิญ เพื่อให้คุณได้แว่นที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณจริงๆ โดยมีเครื่องมืออย่าง Digital Phoropter ที่สามารถตรวจวัดสายตาอย่างละเอียด เชิงลึก หรือเครื่อง DNI Scanner ที่สามารถดูความผิดปกติของเลนส์รูม่านตา และปัญหาสายตาต่างๆ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้เราแค่รู้ค่าสายตา แต่เราเข้าใจพฤติกรรมการมองเห็นของแต่ละคนอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่จะทำให้แว่น progressive 1อัน ไม่ใช่แค่ใส่ได้ แต่ใส่แล้วสบายจริงๆ
ลูกค้าไม่เห็นกระบวนการพวกนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ และเราก็ไม่ได้คาดหวังให้เขาเห็น เพราะสิ่งที่เราทำทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าใส่แว่นแล้วมันใช่เลย โดยไม่ต้องอธิบาย
แปลว่าความพอดีมันมาจากรายละเอียดที่คนทั่วไปไม่รู้หรอคะ
เราเชื่อว่าคุณภาพที่แท้จริง มักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ลูกค้ามองไม่เห็น แต่เขารู้สึกได้ทุกครั้งที่ใช้งานมันจริงๆ เบื้องหลังแว่นหนึ่งอันคือเทคโนโลยีหลายชั้น บวกความตั้งใจทุกขั้นตอน นั่นแหละครับที่เราหมายถึงคำว่าพอดีแบบ ORRA